สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยดิวโชคคุณโชคอุดรนะครับ ในวันนี้เราจะพามาชมรถซีวิค คันนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการฟื้นฟูสภาพภายในและภายนอกทั้งหมดเลยนะครับ ติดตามรับชมตามคลิปเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม และติดตามผลงานเราตลอดมานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม